สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fahbabyfat นะคะ วันนี้เราก็อาจจะไม่เห็นหน้ากัน เพราะว่าเราจะมาถ่ายแบบใหม่ คือมีแต่ของกิน ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนพระรามสี่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย มีเขาเรียกว่าอะไรอะปูจ้ออร่อยมาก เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่สวนเพลินกันแล้วนะคะ ร้านนี้เลย ที่เรามากินวันนี้ มาดูเมนูกันเนาะเขาก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวนะคะ แล้วก็ของกินเล่น นี่เลยหอยจ้อปูเนาะ ที่พูดถึงตอนต้นคลิปนะคะ เราชอบกินน้ำผึ้งมะนาวโซดามาก มีหลายสาขาด้วยนะคะ ใครใกล้ที่ไหนก็ไปกินที่นั่นเนาะสั่งอาหารไปแล้วตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ มาดูเมนูที่เขาขึ้นชื่อกัน คอหมูนุ่มเนาะ เราก็เคยกินนะคอหมูนุ่ม นุ่มจริง แต่ว่าแอบแบบมันนิดนึงน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ กับน้ำแดงโซดา กินแล้วสดชื่นอะไข่จ้อปู เขาเรียกว่าอะไรจ้อปูใช่ไหม จะบอกว่าทีเด็ดมันอะอยู่ตรงนั้นแหละ ทีเด็ดมันอะอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าข้างในอะมันมีเนื้อปูแบบ เป็นชิ้นเลยอะให้ดูยังไงดีเนี่ยโอ้พอดีงามมากอะ เดี๋ยวมาทานกันดูนะคะ วันนี้ไม่เรียกว่าชิมเพราะว่า เราอะมาร้านเนี้ย หลายรอบแล้ว วันนี้ก็เลยมาถ่ายเป็นคลิปแชร์ให้ดูกันเนาะ เยอะแยะร้อน บะหมี่น้ำข้นมาแล้วนะคะ หมูใหญ่มากเหมือนเดิมทุกร้านที่ไปกินนี่ก็คือจะต้องหมูใหญ่ไข่ออนเซ็น ถ้าเป็นต้มยำอะเนาะ เย็นตาโฟแห้งต้มยำนะคะ ไม่ใส่กระเทียมเจียวด้วย แต่แน่นอนว่าทุกจานที่สั่งบวกไข่ออนเซ็น เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับหมู ที่เป็นคอหมูนุ่ม แต่ว่าไม่คล้ายแล้วว่าจะใช่เลย สั่งไปเป็นแห้งนะคะ ก็จะมีน้ำซุปมาให้ด้วย หมดไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคิดว่าน่าจะอร่อย แล้วก็น่าจะตามมาทานนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย